ก็สวัสดีนะคะ ชื่อชาลินี กรชาลกุล ชื่อเล่นชื่อหลิงนะคะ รุ่นที่ สิบหก รหัส ห้าสองหกศูนย์สามสอง ก็วิชาเอกก็ภาษาอังกฤษ ส่วนวิชาโททัศนศิลป์ค่ะ งานที่ทำปัจจุบันจะเป็นงานที่ทำเกี่ยวกับด้านงานออกแบบตกแต่งนะคะ แล้วเราก็นำมาผสมผสานกับงานที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิชาการ Presentation ต่างๆ เพื่อสร้างให้เกิดการเรียนรู้ในลักษณะของ พิพิธภัณฑ์ แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้ นะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า เป็นศาสตร์ที่รวมเอาทุกศาสตร์มารวมกัน นอกเหนือจากงานของการออกแบบนะคะ ซึ่งเป็นงานศิลปะ ก็จะมีงานที่เกี่ยวข้องกับการทำ Presentation ค่ะ ก็จะเป็นงานอีก ฟิลหนึ่งนะคะ รวมทั้งมีการทำจำลอง นะคะ ไม่ว่าจะเป็น mock up หรือว่าเป็นในเรื่องของ การเซต ฉากหรือหุ่นต่างๆ เพื่อมาประกอบการจัดแสดง สำหรับงานที่ภาคภูมิใจ มีเยอะมากเนาะ <laughs> เพราะว่าเราทำงานในในสาขานี้เนี่ยถือว่าเรามีโอกาสโชคดีที่ได้ทำงานที่ทำ ใน หลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านของงานที่เกี่ยวข้องกับโบราณคดีนะคะ ซึ่งเป็นงานพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหลายๆที่ แล้วก็ยังได้มีโอกาสทำพิพิธภัณฑ์โดยเฉพาะ แต่ที่ถ้าจะให้นึกว่าเป็นงานไฮไลท์เลยเนี่ย ก็จะมี งานที่ถือว่าเป็นมงคลของชีวิตเลยนะคะ ก็คือการได้มีโอกาสทำพิพิธภัณฑ์ให้กับ สองธรรมราชา ก็คือหนึ่งก็คือ ในด้านของพุทธศาสนานะคะ ก็ได้มีโอกาสทำ หอพระประวัติของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า ทำที่บ้านเกิดท่าน ที่จังหวัดกาญจนบุรีที่วัดเหนือนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาทำที่กรุงเทพก็คือที่วัดบวร นะคะ อันนั้นจะเป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าวาดของวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งมีทั้งหมด หก รูปนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ราชาอีกองค์หนึ่งนะคะ ก็ ต้องบอกว่าคนไทยทุกคนนะคะ ก็ยังคงระลึกแล้วก็ นึกถึง พระองค์ท่านอยู่เสมอ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่มีโอกาสได้ทำพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพระองค์ท่านหลายอย่างนะคะ ในหลายพื้นที่ อย่างเช่นที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ที่จังหวัด โคราชนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสทำในกรุงเทพ ก็จะเป็น อีกหลายๆที่ แต่ว่าที่ไฮไลท์เลยคือโครงการที่เป็นการเผยแพร่เกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพของท่านในด้านดนตรี โครงการนั้นก็จะเป็นโครงการที่เราเรียกว่าจัดนิทรรศการเคลื่อนที่นะคะ ทัวร์คอนเสิร์ตไปยังต่างจังหวัด แล้วก็ในกรุงเทพทั้งหมดรู้สึกจัดประมาณ เก้า ครั้ง นะคะ ในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมหลายอย่าง ซึ่ง มันเป็นกิจกรรมที่นอกเหนือจากการที่จะเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านแล้วเนี่ย ก็ยังเสริมสร้างให้ให้เยาวชน นะคะ ได้ระลึกถึงพระองค์ท่านในอีกรูปแบบหนึ่ง ก็วันนี้ที่เรามาถ่ายทำณสถานที่นี้นะคะ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะ ซึ่งทางวัดปทุม ได้จัด สร้างขึ้นเพื่อเป็น อนุสรณ์ให้กับหลวงปู่มั่นนะคะ ในวาระโอกาสที่ทางยูเนสโก ได้คัดเลือกท่านให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในสาขาสันติภาพ ซึ่งถือว่าเป็นพระสงฆ์รูปที่สามที่ได้รับ ตำแหน่งนี้นะคะ ทางวัดปทุมก็เลยจัดทำพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ท่านนะคะ วันนี้ที่เราอยู่กันก็คือห้องนี้จะเป็นห้องที่พูดถึง พูดถึงปฏิปทาของพระธุดงค์กรรมฐาน ซึ่งเป็นหัวใจหลักที่ พระอาจารย์มั่นของเรานะคะ ถือว่าเป็นบรมอาจารย์ทางด้าน ของพระกรรมฐานสายวัดป่านะคะ ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยจะเป็นภาพเขียนที่ที่เราเขียนขึ้นนะคะ โดยที่จำลองฉากต่างๆนะคะ ในเรื่องของวิถีชีวิตวัด วัดป่านะคะ แล้วก็เราได้ทำโปรแกรมเป็นลักษณะของ คิว อาร์ Code และ เอ อาร์ Code เพื่อเพิ่มความ เพื่อเพิ่มในเรื่องของ การเรียนรู้วิชาการ นะคะ โดยที่ผู้เข้าชมเนี่ยนอกเหนือจากการชมภาพนะคะ ยังสามารถ ลิงก์ข้อมูล เข้าไป เข้าไปดูได้นะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ เวลาเราส่องภาพเข้าไป ก็จะมีจุดที่ให้เราแบบแตะภาพใช่ไหมคะ แตะในสัญลักษณ์ พอแตะปุ๊บ ก็จะกลายเป็นข้อมูลเกี่ยวกับภาพนั้นๆขึ้นมาในมือถือค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่ช่วยให้การเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ในปัจจุบันเนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนเนาะสงสัยว่า เอ๊ะ เรามาทำงานในสาขานี้ได้ยังไงนะคะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่า งานในสาขานี้เราได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมา พอสมควรเลยละค่ะ ก็อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของการที่ เราจบมาทางด้าน ทางด้าน วิชาการที่เกี่ยวกับเรื่องการเรื่องของข้อมูลนะคะ แล้วก็มีเรื่องของงานศิลปะเข้ามาผสมด้วยเนี่ย ก็เลยทำให้เราเป็นคนที่ที่ มีทักษะนะคะ มีทักษะหรือว่าด้วย แล้วก็ด้วยความชอบส่วนตัวด้วย ในเรื่องของงานทางด้านศิลปะ เราก็สามารถนำเรื่องพวกนี้มาประยุกต์ใช้ในงาน นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่างานพี่เนี่ย นอกจากจะเรื่องของวิชาการที่เราได้ใช้ภาษา ที่เราเรียนนะคะ เอ่อ มาทำเรื่องคอนเทนต์ต่างๆแล้วเนี่ย ยังได้ใช้เรื่องของงานศิลปะในการ create งาน แล้วก็รวมถึง ในเรื่องของการ ใช้ connection ที่เรามีกับพี่น้องในมหาลัย ปีหนึ่งเราก็เรียนอย่างเดียวเลย ไม่ได้ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงปรับตัว ก็จะมีแค่กิจกรรมรับน้องที่เราแบบเป็นเด็กดีมากเข้าทุก session อะไรอย่างเงี้ยรับน้องพี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องตาม จากนั้นก็พอได้เริ่มเข้าไปตรงนั้นเนี่ยพอปีสองนะคะ ก็ได้มีโอกาสเป็นประธานรับน้อง นะคะ แล้วก็ตรงนั้นนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทำกิจกรรมมาเรื่อย พอปีสามก็เป็น หัวหน้าคณะอักษรศาสตร์ในปีนั้นนะคะ แล้วก็พอปีสี่ ก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็พยายามจะเซตเทิลเนอะเรื่องการเรียน เราก็เหมือนกันเราก็แบบว่า เอ้ย ปีนี้ต้องปั่นเกรดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบไม่รับงานกิจกรรมเลยอะไรอย่างเงี้ย คนมาท้าทายอะไรไม่ทำหมดเลย จนกระทั่งเบ็ดเสร็จสุดท้ายเพื่อนก็มาชวนให้ไปทำสภานักศึกษา เราก็ด้วยความที่อยู่ในสายเลือดชอบทำกิจกรรม โอเค ก็ไปทำเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วพี่มองว่า เนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวที่ที่ช่วยหล่อหลอมเราเนอะในในช่วงของการเรียน นะคะ ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบ มี ประสบการณ์ ส่วนหนึ่ง แล้วก็เราก็เลยทำให้เราได้ได้ได้ค้นค้นค้นหาว่าเราชอบอะไรนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้นำมาต่อเนื่องในงานปัจจุบันที่ทำ เมื่อได้เข้าไป เรียนในในรั้วมหาลัยของคณะอักษรศิลปากร ก็อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกด้านนะคะ เพราะว่าพี่เชื่อมั่นเลยว่าเราจะสามารถนำประสบการณ์นั้นๆมาใช้ในชีวิตจริงได้ แล้วก็ ให้เราทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะคะ แล้วจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็คิดแค่ว่าวันนี้เราจะดีกว่าวัน เมื่อวานยังไง better every day นะคะ แล้วทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกันค่ะ